จุดเด่นที่ร้านที่ลูกค้าบอกเลยนะคะ ก็คือความหอมของข้าว พอลูกค้ากินเนี่ยลูกค้าก็บอกว่าอุ๊ยข้าวหอมสมชื่อเลยอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือไก่ก็คือความนุ่มจะมีความเป็นชิ้นเป็นคำ
หลักๆที่ร้านมีเมนูอะไรบ้างคะ
ก็หลักๆที่ร้านก็จะมีข้าวมันไก่ธรรมดานะคะ เริ่มต้นที่ 50 บาท แล้วก็พิเศษ มีไก่บวกตับข้าวมันไก่ทอดข้าวมันไก่ผสมสำหรับใครที่ชอบอะไรที่มันเป็น special หน่อยนะคะ ก็จะเป็นข้าวมันไก่รวมญาติ ก็จะมีเป็นไก่ทอด ไก่ต้ม ตับผสมกันในจานเดียวเลยในราคา 70 บาท แล้วก็จะมีเมนูข้าวมันไก่ทรงพลังก็คือ เราก็จะเป็นไก่บวกตับที่ทรงเยอะๆหน่อย 70 บาท ก็คือจานเดียวอิ่มจุกแน่นอนค่ะ
นี่คือร้านข้าวหอมไก่กาญจนบุรี จุดเด่นที่ร้านนี้น่าจะเป็นที่ตัวข้าวกับไก่ ตัวข้าวน่าจะมีความหอม ไม่แฉะ เม็ดร่วน และมีรสชาติที่กำลังดี กินเปล่าๆยังได้ และตัวไก่ที่มีความนุ่ม ที่ร้านจะใช้เป็นส่วนน่องสะโพก และที่ห้ามพลาดอีกหนึ่งอย่างก็จะเป็นตับไก่ ใครที่ชอบกินตับเนี่ย แนะนำต้องลองค่ะ ราคาเริ่มต้นที่จานละ 50 พิเศษ 60 แนะนำสำหรับคนกินจุก ให้สั่งเป็นเมนูข้าวมันไก่ทรงพลัง ได้ไก่มาแบบจุกๆ พร้อมกับตับ ราคา 70 และเมนูข้าวมันไก่รวมญาติก็ 70 บาท ได้ทั้งไก่ทอด ไก่ต้ม และตับ รับรองอิ่มแน่ ตัวร้านหาง่ายอยู่ตรงข้ามปั๊มเชลวังสารภี ฝั่งขาเข้าเมือง ลงมอเตอร์เวย์ M81 มา 6 กิโล อยู่ซ้ายมือ อำเภอเมืองกาญจนบุรี เปิด 7 โมงถึงบ่าย 3 หรือกว่าจนของจะหมดจ้า